สวัสดีครับเพื่อนๆครับ EP นี้นะครับ ผมจะเอาข้อมูลที่ทางสินมั่นคงนะครับเขาได้โพสต์ไว้ในเว็บไซต์ของบริษัทสินมั่นคงนะครับ กรณีเกี่ยวกับในเรื่องของการถามตอบประเด็นการยื่นฟื้นฟูกิจการนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาได้ยื่นฟื้นฟูกิจการ เนื่องจาก ได้รับผลกระทบ ในส่วนของการ เคลมสินไหม โควิด -19 เจอจ่ายจบนะครับ โดยทางบริษัทสินมั่นคงเองนะครับเขาได้ยื่นฟื้นฟูกิจการ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็จะทำให้เกิดการ ไต่สวนนะครับศาลนัดไต่สวนคำร้องขอฟื้นฟูกิจการในวันที่ 15 สิงหาคม 2565 นะครับ เพื่อ สร้างความเข้าใจ ให้กับลูกค้าสินมั่นคง โควิด -19 เจอจ่ายจบนะครับ เขาก็เลย ทำเป็นถามตอบประเด็น การฟื้นฟูกิจการ นะครับ คำถามนะครับการฟื้นฟูกิจการใช้ระยะเวลาอย่างน้อย 5 ปี หมายความว่าสินมั่นคงจะหยุดการจ่ายสินไหมโควิดไปอย่างน้อย 5 ปีจริงหรือไม่คำตอบคือ ไม่จริงนะครับบริษัทจะเริ่ม จ่ายหลังจากศาลเห็นชอบด้วยแผนฟื้นฟูกิจการซึ่งคาดว่า จะเป็นประมาณเดือนมิถุนายน 2566 นะครับประมาณเดือนมิถุนายน 2566 ก็คืออีกประมาณ 1 ปีนะครับ และแนวทางการจ่ายชำระหนี้ที่อยู่ในแผนฟื้นฟูกิจการ จะต้องมีการเจรจากันระหว่างเจ้าหนี้และบริษัท โดยบริษัทจะพยายามอย่างเต็มที่ ที่จะหาแนวทางการชำระหนี้ที่เร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้ และจะต้องได้รับจากแผนฟื้นฟู มากกว่ากรณีปิดกิจการ คำถามต่อไปนะครับ เมื่อศาลรับคำร้องขอฟื้นฟูแล้วทำไมจึงไม่สามารถจ่ายเงินผ่อนตามสัญญาได้ ก็คือก่อนหน้านี้นะครับเขาได้มีการ ตกลงทำ ว่าจะทำสัญญาผ่อนค่าสินไหมให้กับลูกค้านะครับ แต่ทีเนี้ยมันไม่สามารถทำได้นะครับไม่สามารถจ่ายเงินผ่อนตามสัญญาได้คำตอบเขาว่ายังไงนะครับ เขาบอกว่า หลังศาลรับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการบริษัทจะไม่สามารถจ่ายสินไหมโควิดให้กับผู้เอาประกันกรมธรรม์โควิดได้เป็นการชั่วคราว เนื่องจากขัดข้อห้ามตามกฎหมายฟื้นฟูกิจการ หรือเรียกว่าสภาวะพักชำระหนี้ เพื่อให้บริษัทกับเจ้าหนี้ได้เจรจาตกลงหาแนวทางการชำระหนี้ผ่านกระบวนการฟื้นฟูกิจการ โดยจะต้องมีการเสนอแผนชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้โควิดอย่างเท่าเทียมกันทุกรายภายใต้แผนฟื้นฟูกิจการ คำถามต่อไปนะครับ หากศาลไม่มีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการ บริษัทจะกลับมาจ่ายสินไหมโควิดอีกหรือไม่ คำตอบ หากศาลไม่อนุญาตให้บริษัทฟื้นฟูกิจการ บริษัทจะไม่สามารถแก้ปัญหาทางการเงินได้ ซึ่งบริษัทจะไม่สามารถจ่ายสินไหมโควิดได้ สำนักงานคปภ.จะมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาต และบริษัทต้องหยุดดำเนินธุรกิจอย่างแน่นอน การฟื้นฟูกิจการจึงเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเพียงช่องทางเดียวที่มีอยู่ หากไม่สามารถฟื้นฟูกิจการได้ จะมีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก และไม่เป็นประโยชน์แก่ฝ่ายใดเลย บริษัทจึงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะดำเนินการฟื้นฟูกิจการให้ประสบความสำเร็จ เพื่อประโยชน์แก่ผู้เอาประกันโควิด และผู้เอาประกันประเภทอื่นๆ คำถามต่อไปนะครับ เข้าฟื้นฟูกิจการแล้วจะยังมีการจ่ายหนี้โควิดหรือไม่ คำตอบนะครับ แม้จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ ผู้เอาประกันยังเป็นเจ้าหนี้ของบริษัท โดยบริษัทจะต้องเสนอแนวทางการชำระหนี้ตามแผนฟื้นฟูกิจการ ซึ่งจะต้องมีมูลค่าการชำระหนี้มากกว่ากรณีที่บริษัทต้องปิดกิจการอย่างแน่นอน และหากที่ประชุมเจ้าหนี้ลงมติยอมรับแผนฟื้นฟูกิจการ และศาลเห็นชอบด้วยแผนดังกล่าว เจ้าหนี้สินไหมโควิดย่อมได้รับชำระหนี้ตามข้อกำหนดของแผนต่อไป คำถามต่อไปนะครับ แผนฟื้นฟูกิจการมีระยะเวลา 5 ปี แต่การเรียกร้องค่าสินไหมของผู้เอาประกันหรือเจ้าหนี้มีอายุความ 2 ปี ทำให้อายุความในการเรียกร้องสินไหม หมดก่อนที่แผนฟื้นฟูจะเสร็จจริงหรือไม่ คำตอบคือไม่จริง การนับอายุความในการ เรียกร้องสินไหม จะหยุดลงเมื่อศาลรับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการ และจะกลับมานับอายุความต่ออีกครั้ง เมื่อออกจากการฟื้นฟูกิจการ ดังนั้นระยะเวลาในแผนฟื้นฟูกิจการไม่ได้มีผลต่อ อายุความในการเรียกร้องค่าสินไหม คำถามต่อไปครับ กระบวนการเจรจาในศาลจะเอื้อประโยชน์ให้ลูกหนี้มากกว่าเจ้าหนี้โควิด จริงหรือไม่ คำตอบไม่จริง การเจรจาในกระบวนการฟื้นฟูกิจการใช้หลักการให้เกิดผลชนะด้วยกันทั้งสองฝ่าย ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ ภายใต้ความเข้าใจที่ถูกต้องระหว่างกันด้วยเหตุด้วยผล และข้อเท็จจริง และกฎหมายกำหนดให้เป็นสิทธิ์ของเจ้าหนี้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงว่าจะยอมรับแผนฟื้นฟูกิจการที่บริษัทเสนอหรือไม่ เนื่องจากเจ้าหนี้โควิดมีจำนวนหลายแสนราย ความคุ้มครองสูงสุดคือ 100,000 บาท และจำนวนหนี้รวม 30,000 ล้านบาท หากไม่มีการเจรจาเกิดขึ้น บริษัทจะไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตในที่สุด และเจ้าหนี้ต้องไปเรียกร้องต่อที่กองทุนประกันวินาศภัย ซึ่งต้องใช้เวลาหลายปีกว่าทุกรายจะได้รับการชำระหนี้ คำถามข้อสุดท้ายนะครับ การสอบถามสถานะเคลมสินไหมโควิดติดต่อได้ที่ใดบ้าง คำตอบบริษัทยังคงเปิดให้บริการตามปกติ โดยผู้เอาประกันสามารถสอบถามสถานะเคลมสินไหมโควิด ได้ที่อาคารสำนักงานใหญ่และสาขาของบริษัทในแต่ละจังหวัด ซึ่งตรงนี้นะครับผมขอเสริมทิ้งท้ายนะครับว่าถ้าเกิดใครที่เคยยื่นเอกสารไปแล้วนะครับ แล้วยังไม่เคยเช็คสถานะของตนเองนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสินมั่นคงนะครับ ไปตรงที่เช็คสถานะนะครับ แล้ว เข้าไปกรอก ชื่อนามสกุลเลขที่กรมธรรม์เลขที่บัตรประชาชนนะครับ แล้วลองเช็คดูนะครับว่า ท่าน อยู่ในสถานะ ที่เป็นเจ้าหนี้จริงหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเอกสารหรือ ความสมบูรณ์ในกระบวนการของการเป็นเจ้าหนี้มันไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ไม่สามารถ ไปต่อได้นะครับ ถ้าเกิดเขาให้ แสดงความเห็น นะครับ รับรอง การฟื้นฟูกิจการก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าไปกรอกข้อมูลแล้ว นะครับ ติดตามสถานะเอกสารโควิดนะครับ มันจะขึ้นเลขกรมธรรม์นะครับ แล้วก็เขาจะบอกว่าเอกสารครบถ้วนและถูกต้อง รอการชำระหนี้ตามแผนฟื้นฟูกิจการนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อย่างไรแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ลองเข้าไปเช็คดูนะครับ ที่เว็บไซต์ของบริษัทนะครับ www.smk.co.th/covidstatus นะครับ ลองเข้าไปเช็คดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ